ไปเลย
ใส่ของ
สบายดีป้าลุง ก่อน
สบายด
ยกีมือขึ้น
ป้าลุงสวัสดีครับผม สบายดีสวัสดี
ยังคือแบ่งชมพูชมพู
สามพูด
แบ่งขายบ่
แบ่งให้ญาติพี่น้อง
บอกให้เราแบ่งขาย
ของเฮาเรามีขายหรอกพี่น้องเว้ยกินฟรีค่ะ
อิ่มแล้วอิ่ม
แบ่งกันกินไปของกินของกินมื้อนี้ขี่มื้ออื่นบ่ได้เสียดายได้นี่เฮานะ
ใครอยู่
สำหรับผู้อื่นบ่ฮู้แล้ว
เป็นคิดแนวพี่เดียว
อย่าให้เงินกระเป๋าดาว ไปไปอยู่ไก่จนกินน้ำลัง เอ้ยเจดำน้ำพุง เจดำบ่าวดาวแล้วก็ <coughs> ยังเงิน
ได้พูละดอกพี่น้องเอ้ยสรุปแล้ว
คุณรู้ได้ผู้ดอกบ่
<laughs> ผู้นั้นก็อยากขายผู้นี้ก็อยากขายเด้
ปลาทุกอันนี้เฮาลวกกินเองตัวนี้ ใหญ่ๆเลย
ละหยาดหยาดหยาดลาย
แล้วก็จะไปจิบมุงเฮา
แกะแล้ว มันจากนั้น
บ่ต้องแกะดอกมันน้อย
บอกแกกินโลด
แกะไปมันน้อย
โอ้ มาหอดมาหิวได้แท้
อ้าวแกเอาไว้มันก็เบิดแต่ว่า
บ่แล้วมันแก่ได้ขนาดพวกตูมนะเออบ่แกะนะคืออันนี้มันแก่แห้งเด้อนี่
ใจลูก ดอกกระเจียวจะเฮ็ดเฮ็ด
มันอัน มันอันไหนอีกมันหยาบอีก
โดดปั๊บปั๊บปั๊บไปทางใดไปพี่พี่ เบิ่งเรื่อยสิเฮ็ดหวานมัน ลองเฮ็ดหยังลองกินบ่
แบ่งกัน
หวานมัน หวานมันเปลี่ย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 น
อันตู้มันกันหนึ่ง อืม
พาไปเบิ่งปิ้งปลาหลาปะ
พอคนละอันอันตูมมัน
รถส่งน้ำติด
ไปพี่ละ
ลมอยู่หน้าบ้านพี่น้องแน่
มาไปกินปลากับแม่ปะ
เบิ่งแน่ควันเบิ่งแน่ควัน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  ป๊าดโต รถมาส่งน้ำพี่น้องเอ้ย ติดลมอยู่หน้าร้านเฮาเลย ป๊าคันเฮาผู้บ่เซียนนี่เอารถออกบ่ได้ดอกคันแนวนี้ ว่าแล้วเขาเจ้าก็บรรทุกหนักเนาะรถเต็มเลย
หนักหนัก แน่
รถเต็มบ่ก็หนักน้ำเต็มรถเลย ป๊าดโต เพิ่นสิเฮ็ดแนวใดบาดนี้ ตะกี้เพิ่นสิหักมาทางนี้ก็คาคาร่องตัวนี้
มามากินปลามา
เพิ่นหักไปทางนั้น
โดย
ก็คา
ใช้
ฝนตกสุกซุ่มพี่น้อง เฮ็ดแนวใดบาดนี้
โอ้ยเหนื่อยนะ
จำเพาเลยบ่ โอ้ยเนาะมันน้ำหนักหลาย รถน้ำหนักหลายบรรทุกหลายเอ้ยพี่น้องเอ้ย กระตุกละตั้ง ซาวลิตรจักจักกระตุกเนาะหลาย ติดเลย
เอาเอาจากบัตร เอาหาบ่
ติดเลยพี่น้องโอ้ อยู่หน้าห้านพี่น้องเอ้ยอยู่หน้าห้านหลังสีเขียว
เรียกไปซอยเจ้าอยู่แม่
หารถมาลากโลด
กันบ่เอารถมาลากสั้นก็มีแต่คนนำเลยลง
เอาน้ำลงเลย
ได้ไหมเรียกไปซอยเจ้าคนหนักลง
จังสีไหนหมูมาลากค่ะบ่
แต่ว่าเนี่ยเจ้าหา ลากมันก็รถเบาลากลงนั้นบ่อยากขึ้นมันก็มีซ้ำนี่
แต่ก็ค้นน้ำลงแล้วก็เอาออกแล้วก็ค้นขึ้นใหม่อะนะ
บ่ได้ฟังเพลงได้ยังไงกัน
เมื่อแล้วก็รถ ขั้นนี้บ่ต้นมันโยกลงมา นั่น ขั้นหนึ่งอีกบ่
ได้แล้วทำแบบปลา
ฝนมันตกเนาะ ฝนตกคู่มือ เออดินมันอ่อนทางบ้านเฮา
ใส่ขาวนะลูกเนาะใส่ขาวเนาะ นี่นี่นะ
ไปแล้วค่ะ
มา
<laughs> ขุดเดี๋ยวนี้มันก็สิได้อยู่ติ <laughs> ยามแลงสิมาขุดบ่ เออ เออ
มีแต่คนหน้าไปลง
บ่ออกข้องเก้าเขาก็ว่าเรียกว่า
คนหน้ามันขึ้นบ่
มันอัน อันนะ เอาเรียกเบิ่งเขาอาจจะเอาตีนท่ากับเขาตีนหัวเรียกเบิ่งมันบ่ถือ
มามา
คนก็บ่ขึ้นเก้าจับเขาหรอก
คนน้ำลงก็บ่ขึ้นคือเก่าบ่
คนน้ำเด็กก็ขุดอิหยังก็บ่ขึ้นบ่
จังดอกบ่จักเรื่องรถ
บ่บ่แม่นเซียนเนาะ บ่ บ่แม่นเซียนขับรถ เฮาบ่จักเด้
โอ้ยไม่เอาให้กิน
เพิ่นขนาดเซียนเพิ่นยังเนาะ
นอกรถซะ รถแก
รอรถดุดแหละรถยก
รอรถนอน
อืมค่ะ ค่ะเลยพี่น้องเลย รถคาอยู่หน้าร้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านเรา สถานการณ์อยู่บ้านเรามันอยากเป็นแนวนี้แหละ ทางมันขี้ร้ายแรง โอ้ เพิ่นลงทางนี้ก็อยากคา เพิ่นก็เลยถอยไปทางนั้น
เฮ้ยเสียงคนยับเข้ามาเนาะ
ถอยไปทางนั้นก็คา
นะ
ขนาดของเราออกในนี่ขนาดรถเป่ายังอยากคา คา ขนาดรถเป่าเดะมัน ดินมันล่มพี่น้องเอ้ยหยังลูก เอาถูหญ้าถูหญ้า สวัสดีครับ ต้องปูดินเนาะต้องปูดินหมด
ไปเป็นไงจะเอาให้
มามาพอให้มา
อืม
โดย
เงินมาบ่อยดิ เงินมาบ่อย
แม่มาแม่ถือให้มา
อืมเอาแม่เอาให้
มาแม่เอาให้มาลูกมา
เอารู้ตัวผู้ปิ้งใส่อันนั้นนะบ่กินบ่
มันแข็ง
บ่มีซีปีนเลยพุ่งมากเลยผม
แอมเก่งเก่ง เก่งเก่ง
อย่าไปย่านวะ
จำเผาพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
อืมอืมอืม โอ้ย อืมก้างลูกมาทำเจ้าเองมันก้าง ไม่แม่บอกเราบ่พัง นี่ก้าง มันก้างลูกมาแม่ให้ ดูดู
ไม่ใช่สิเหลือบ่ทันขึ้นฮอดปักช่องบ่จักเบิ่ง
ก้าง
ดูฮะมึงดูเว้ยมาทางพี่มึงดูเว้ย
กิน
มามาพอเห็นให้มา
นี่เย็นเดี๋ยวลูกอ่ะ
กินอยู่ข้าวนะ
ลองกะมันกูกินไป
โดย โท โดยสวัสดีครับ สบายดีครับผม ลากินข้าวกับหยังลูก กินข้าวกับปิ้งปลา แม่นบ่ กินข้าวกับปิ้งปลา อ๋อ
ตัวโน้นสูงนี่เป็นตำมีสัญญาณดีแต่นี่ผมมีสัญญาณ
ก็มีนั่นแหละเป็นน้ำห้องเจ้ามันบอกมันบอกมันบอกขึ้น
ว่าย
บัดยาม เออบ่ขึ้นเนาะ ยามนี้บ่ขึ้นแน่นอนจำเลย ยังได้ก็บ่ขึ้นแล้วแหละ ต้องมีอันตัวช่วยแล้วแหละ กำลังพากันติดต่อ หาทีมงานมายกพี่น้องเอ้ย มายกมาลากเนาะ เนี่ยเนี่ย น้ำยังเต็มคันรถเลยเราก็มาลงแต่ของเรา มาเลยพี่น้อง รถทีมงานเพิ่น โอ้รถคันนี้ เป็นตาแฮงขนาดเลย
นู่นน่ะมักง่าย
เพิ่นสิเฮ็ดแนวใดน้อบาด โอ้ คุง คุงหยังมันเลย คุงเผามันเลย อ่า อ่า เบิ่งเพิ่นสิหาวิธี เอาขึ้นจั่งใดเบิ่งแหน่พู้นน่ะ โอ้ย คุงกึก
โอ้ได้อย่างสกวดจนว่าจะช่องคุณก็ซ่อนเลย
คุงกึกเลยข้างนี่
อย่านะอย่าเล่นซ้อมได้
ข้างนี้แฮ่งคุ้งบ่ ป๊าด
เบิดแต่ซ้ำนี่บ่ชีวิตเฮานี่เนาะ
ข้างนี้แฮ่งคุ้ง ค่าคู่มือบ่ เอายามพ้นเนาะ โอ้ย
อ่า กระโดดมา
อ้าวเพิ่นสิเอาคันน่ะลากบ่ โอ้ย
ว่าตายเขาเหรอ
ถูกเหล็กบ่
อยากเข้ามากเลยนะ
มันสิมาฆ่าสองคัน
ไปหม้อแท้เลยไฟยามมาว่างๆ
ตัวสิมาซอยก็สิฆ่า <laughs> บ่ไป โอ้ยลำบากพี่น้องเอ้ย ชีวิตหน้าฝน ของคนที่ ขับรถ ส่งของขับรถไปนั่นไปนี่เนาะสำหรับ ทางบ้านเฮานี่โอ้ยอันนี้คือเกิดเหตุอยู่บ้านนาโมงพี่น้อง แขวงไชภูทองเนาะ สะหวันนะเขตรถติดลม <laughs> รถติดลมรถติดลม เพิ่นเอาน้ำมาลง เพิ่นสิถอยไปพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่ารถ เจอเข้ามาในทางดอก เพิ่นเอาน้ำมาลงเนาะเอาน้ำมาลงให้เฮา แต่เพิ่นสิถอยออกสิไปเรือนใหม่สิไปส่งทางใหม่ มันก็เลยคา บ่แม่นว่ารถ เจริดมาแต่ทางเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่มันอะไร บวม แค่นี้แหละแม่มันต้องทนนี้ ย่านย่านตัวนี้
คาเลย ยังหาวิธี เอาไปบ่ได้เลย
ท่านแล้วผมมีเสียมแล้วสิให้เจ้าได้กวาดช่อย
<laughs> น้ำมันเต็มนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นบรรทุกน้ำเต็มเลย เสียมส่วนในพื้นเตียงนะ
ว่าสิเซ็ตได้พี่นะ บืนขึ้นมาเอานี่แล้วมันถอยแล้วมันมองมองเก้า
เจ้าว่าว่าจะกินแหนมคั่วบ่จ๊ะ เอาข้างนั้นกินแหนมคั่วมันดินเก่าเด้
เอาขึ้นล้างพี่แล้วเฮ้ย ขึ้นมาทางโน้นพี่เด้
แล้วเหรอ
เอาทางล้างพี่แล้วขึ้นมาทางโน้นเอา พุ่งหักอยู่ มาเอาอะไรมากันดิ เสียมผู้เดียวเนี่ยคือ กดเดี๋ยวมันรีบพัง
ตะกี้เพิ่นสิเข้ามาบ่คันนี้ก็ได้ เพิ่นสิเข้ามาช่วยกันเพราะว่าสิมาติดในนี้อีกโอ้ย เกือบไปอีก เอาเบิ่งหวาน
คนร้อย เขาเองนะ
คันน่ะสิดึงเด้นี่เนาะ เขาเจ้าสิเอาคันน่ะดึงบ่ ดึงแบบดึงถอยหลังบ่ เออขุดทางนี้เนาะเดินหน้าเนาะ อันนั้นเขาเจ้าสิเลี้ยวไว้ซื่อๆ บ่หรือแนวใดท่าเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันอยู่รถหกล้อรถในเลิกได้สาย มันอยู่สองคันผู้ใดจระเข้ก็อยู่คุณเบิด
อิหยังก็บ่มีบาด <laughs> สิดึง คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะ เดี๋ยวท่าเบิ่งอีกเพิ่นสิเอาขึ้นได้อยู่บ่เนาะ